จะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงอยู่ในระดับนี้ ถึงแม้ว่าตัวเลข GDP ของสหรัฐเมื่อวานเนี่ยจะออกมามากกว่าคาดการณ์ที่ 4.9% เลยนะครับ โดยปรับตัวจากการส่งออกและนำเข้าเนี่ยที่มีการปรับตัวสูงขึ้น และก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะครับ แต่ว่าทางราคาทองคำเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ โดยที่ไม่สนตัวเลขเศรษฐกิจเลย ราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับ จากปัจจัยแรกก็คือที่เกี่ยวกับสงครามนะครับที่ยังไม่ได้มีท่าทีที่จะจบลง 2เนี่ยก็คือเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเจอดอกเบี้ยที่สูง และก็ส่งผลต่อภาคธุรกิจด้วย3เนี่ยก็คือเสถียรภาพทางการเงินนะครับก็เหมือนว่าจะมีปัญหา และวันนี้เนี่ยก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่าง PCE นะครับเงินเฟ้อภาคผู้บริโภคในเวลา1ทุ่มคาดการณ์เนี่ยก็คิดว่าเป็นลบกับทองคำนะครับและตัวเลขตรงนี้เนี่ยเฟดก็ใช้วัดเงินเฟ้อเช่นกันครับ